พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 3 ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
หลักและวิธีการปฏิบัตินาฏศิลป์ นาฏยศัพท์ ในการแสดงนาฏศิลป์มีการใช้ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย และนาฏยศัพท์ เพื่อสื่อความหมายในการแสดงอื่น ๆ นาฏยศัพท์จึงหมายถึงศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำที่ใช้ในการแสดงท่าทางนาฏศิลป์นะครับ มาดูนาฏยศัพท์ส่วนเท้ากันนะครับ กระทุ้งเท้าคืออาการของเท้าที่อยู่ข้างหลัง กระทุ้งเพื่อยกขึ้น โดยใช้ส่วนของจมูกเท้าที่วางอยู่กับพื้น ส้นเท้าเปิด อาการของการกระทุ้งคือการกระแทกจมูกเท้ากับพื้นเบาๆ แล้วยกเท้าขึ้น กระดกเท้าคืออาการยกเท้าไปข้างหลังแล้วหนีบน่อง กระดกเป็นท่าสืบเนื่องจากการกระทุ้ง แล้วยกเท้าไปข้างหลัง ข้อสำคัญในการกระดกเท้าคือ ต้องดันเข่าไปข้างหลังมากๆ จึงจะสวยงามนะครับ ก้าวไขว้คือการยืนให้เท้าไขว้กัน โดยทิ้งน้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าหน้าที่ก้าวไขว้ ส่วนเท้าหลังวางเปิดส้นเท้า ก้าวข้างคือการวางเท้าไปด้านข้างลำตัว แล้วปลายเท้าเฉียงไปทางนิ้วก้อย